ชนเลยแบ๊กแบ๊กชนเลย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 
เราเล่นจังหวะสองนะ
ลงนะมันลงนะ
จะลงนะแถวออกออกออกตรงกลางก่อนตรงกลางก่อนตรงกลางก่อนมันวางเหมือนกันมันวางเหมือนกัน อยากเข้าอีบีเลยอยากเข้าอีบีเลย
บ๊อบบ๊อบกรุ๊ปเรามารอขวากรุ๊ปเรามารอขวา
คานขาวมันนะไทยคานขาวมันอยู่หลังบ้านเราด้าน
ไปหลังบ้านออกนะเดี๋ยวคุณเซ็นนะ
ทุเรียนนะพี่หลง
ขาวมันอยู่หลังบ้านเราด้านขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ประมูลประมูลประมูล รถสี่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 
หลังบ้านออกหลังบ้านออก
เอาดิเอาดิเอารถสี่ดิ
โอ้ยมันล่วงมันล่วงมันล่วงไอ้เงล่วง
แบวางต่อยลูก
ใครว่าประมูลเอเอ
แบวางขวาหน่อยแบ
กบยิงฟรีซ้าย
ข้างหลังข้างหลังไอ้ร้าน
ไอ้กูวางอยู่ลูกด้านหลังแล้ว
ขาวมันอยู่ซ้ายไทยคานขาวมันอยู่ซ้าย
แบรี่บ้าแบรี่วางขวาหน่อย
มันฟรีซ้ายนะฟรีทางซ้าย
วางซ้ายให้
48 48มันอยู่หลังบ้าน48หลังบ้าน
สองศพสองศพพี่ลาพี่ลา
48หลังบ้าน
เอาดิเอาดิเอาดิ
กบมันยิงฟรีทางซ้ายนะเพื่อน
เอ็กเอเอ็กเอหลังบ้านเอ็กเอหลังบ้าน
โกฝั่งซ้ายเคลียร์หน่อย
แบวางขวาลูกขวาหน่อยแบ
มันปืนไม่ซ้ายพี่ปืนไม่ซ้ายพี่หลงปืนไม่ซ้ายพี่หลง
ไปมีออก
พี่ผมโดน
ปืนซ้ายหลงปืนซ้ายตกปืนแล้วตกปืนซ้ายตกปืนซ้ายตก
มาช่วยมาช่วยซ้ายมาช่วยซ้าย
มาเลยมาเลย
สมเอ้ยเอาสมมาเลยเอาสมมาเลย
เพียเดียวนะ
แบวางขวาหน่อยแบรี่
มันชนนี่เว้ยมันชนนี่วางไม่ได้มันชน
เดี๋ยววาง
ยับเลย
ช่วยกันเล่นหน่อยช่วยกันเล่นหน่อยตรงกลางช่วยกันเล่นหน่อย
วางให้แล้ววางให้แล้ววางให้แล้ว
กัดไปกลางกัดไปกลางหน่อย
กบขาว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 ระหว่างวงระหว่างวง
กูช่วยโจกูช่วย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 
เรื่อยหม่ำเรื่อยหม่ำเรื่อย
อีไอ้งอกกัดอีกัดอี
หม่ำเรื่อย
ขาวกบขาวขวากบขาวขวา
เข้าไปข้างใน
ตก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 
สมมา
หนึ่งศพหนึ่งปูศพหนึ่ง
สมมาแจ็ค
ผมตกด้านขวา
น้ำเงินตกใส่น้ำเงินกบเขียวกบเขียวระหว่างวงระหว่างวงเหมือนเดิมกบเขียวกบเขียว
ขวาขวาขวาด้านขวาด้านขวา
มันอยู่เยอะเลยนะตรงเนี้ย
มันจุ่มกบขาวกบขาว
ตรงกลางอ่ะตรงกลางอ่ะพี่ลาพี่ลา
ไอ้ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือกบขาวกบขาวตรงพุ่ม
กูช่วยอยู่โจกูช่วยอยู่
ช่วยกันได้คุยในพุ่มไอ้แบงแบงแบงอย่าพูดในวอ
ยิงปืนฟรีซ้ายเดียว
ซ้ายมือปืนเยอะ
ขวาหน่อยแก้ขวาหน่อย
ซ้ายมือปืนเยอะอ่อนปืนเยอะอ่อนปืนเยอะซ้ายมือ
หลังบ้านหลังบ้านศพ
ซ้ายมือซ้ายมือยิง
หลังบ้าน
ไปยิงแล้วกูหน่อย
แก้ขวาหน่อยแก้ขวาหน่อย
เอ้ยซ้ายมือยิงแล้วหน่อยซ้ายมือ
ไม่ไปเลยว่ะเออะ
ชนไม่ไปจริงเยอะนะ
ไปยิงแล้วหน่อยซ้ายมือยิงแล้วหน่อย เรื่อยๆจะเกินละจะเกินละ
กลางไฟอยู่หลังบ้านโดนเหรอพี่
กบน้ำเงินหลังบ้านกบน้ำเงินหลังบ้าน
กลับมาดิหลังซ้ายกลับมาดิ
กบน้ำเงินหลังบ้าน
ไอ้ปืนปืนปืนมา
เฮ้ยโอเคกลับบ้าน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 
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านเป็นมีดกลับบ้านเป็นมีดกลับบ้านกลับบ้านเป็นมีดโอเคกลับบ้านเป็นมีด
ขวา
ใครมีรถขึ้นรถใครมีรถ
เป็นมีดโอเคกลับบ้านเป็นมีด
มาเลยมาหลังบ้านเลย
ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
ปืนมาลง
ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายเยอะ ไปโอเคกลับบ้านเป็นมีด
ไป
เป็นมีดกลับบ้านเป็นมีดกลับบ้านเป็นมีด
ทำหลังบ้านเอทำหลังบ้าน
ยิงหน่อยยิงหน่อยตัวตกยิงหน่อยตัวตกยิงหน่อย
เยอะอยู่มันยังเยอะอยู่ต้องเอา
เอามาเรื่อยๆกลับบ้านเป็นมีด
กัดไฟกลางหน่อยยิงกัดไฟกลางหน่อยกัดไฟกลางหน่อย
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆกลับบ้านเป็นมีดเล่นโซนบ้าน
ตกตกตก
ยิงนี้ยิงนี้
ตกแล้ว
สองคันเลยสองคันหลังบ้านเลยสองคัน
มันให้เพื่อนออกซ้ายนะ
มีดกลับบ้านเป็นมีด
ไฟกลางเพื่อนหน่อยอย่าหลังอ่อนอย่าหลังอ่อน
ตายเข้าวอด้วยตายเข้าวอด้วย
ไปก็รถประมูลมัน
เคลียร์อย่าไปเคลียร์
หลังบ้านมันเยอะเพื่อนหลังบ้านรถมันเยอะมากเลย
โอเคกลับบ้านโอเคกลับบ้าน
ดีๆมันเยอะ
โอเคกลับบ้านโอเคกลับบ้าน
เอกตกเอกตก
ยิงเบรกยิงเบรกตรงกลางให้เพื่อนกลับหน่อย
รถมาหมดเลย
ขวาเยอะเพื่อนตายทางขวาเยอะเพื่อน
เพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนซ้ายขวาซ้ายขวามันเอาไปทิ้งซ้ายขวา
ไอ้กบขาวมันไม่ขบไม่ขบไม่ขบไม่ขาวมันกบขาวมัน
ปืนไปกู้
โอเคกลับบ้านโอเคกลับบ้าน
ปืนสาหน่อยปืนสาหน่อย
อลันกูไปซ่อมนะอลันอลันกูไปซ่อมนะอลัน
เอาปืนสาหน่อย
เยอะเลย
มาคมหน่อย
ถอยหลังมาซ้าย
เพื่อนตายนะเอาเพื่อน
ไม่มึงต้องขอพี่เจพี่เจต้องขอ
ตก เฮียทางตกอีกทางตกอีก
บ้านมันยังอยู่นะเอ้ยปืนมาเคลียร์หลังบ้าน
หลังบ้านออกไวบีหลังบ้านออกไวหลังบ้านกูออกไวบี
เองตกเองตก
ตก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 
มีคนมาจุ่มบ้านมีคนมาจุ่มบ้านสองโซ่
ไปได้นะยิงหน่อยบนรถโล
ฝั่งไหนฝั่งไหนไอ้เหี้ยปืนมันอยู่บนรถเยอะเลย
รถเยอะมันเลย
กูนะ
มาเลยเอสองคันอ่ะ
บ้านให้หมดเลยบ้านให้หมดเลย
เฮ้ยมึงลองยิงไอ้ผู้
พี่อยู่หลังบ้านพี่อยู่หลังบ้านพี่อยู่มา
มาหลังบ้านมาหน่อยมาหลังบ้านมาหน่อย
ตามพี่สองคันเลย
มากูมากูมามึงยิง
คันนี้เลย
กลับมาเล่นกลางไฟกลับมาเล่นกลางไฟปล่อยตัวบักปล่อยตัวบักกลับมาเล่นกลางไฟ
ตกตกตกเอตกหลังบ้านตก
ยิงผู้หญิง
รถออกผมชนรถออก
นี่กลางไฟดิ
กลางไฟเกจอยจับกลางไฟปล่อยตัวบังเลยปล่อยมันปล่อยมัน
รถพังรถพังเอมันพังรถมันพังรถพังมึงขึ้นรถหน่อยรถขึ้นรถหน่อย
ปืนมันยิงในไฟปืนมันยิง
ไอ้เหี้ย
ศพเรื่อยๆ
ปืนกลับ
มาศพเรื่อย
กลับมาเคลียร์หน่อยปืนกลับมาเคลียร์หน่อย
มาศพเรื่อยๆมาศพเรื่อย
มึงเปลี่ยนปืนการหน่อยเปลี่ยนปืนการหน่อยเพื่อน
บ้านเราเนี่ย
ๆเขียวกบเขียวกบเขียวหลังบ้านกบเขียวหลังบ้าน
หลังบ้านเรามันเหลือน้อยแล้วเพื่อนกูไล่ให้มัน
เขียวหลังบ้านไอ้กบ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 ขาวกบขาวกบเขียวเพื่อนเอาหน่อยหลังบ้านเราหลังบ้านเรา
หลังบ้านเรามาหน่อยกูมาหน่อย
ลูกแบร์ไว้ลูก
อารันตัวรถอารัน
บ้านใครเกิดแล้วกลับบ้านบอกเพื่อนนี้ปืนขวา
เพื่อนเกิดหมดแล้วพี่
โอ้โหชนะหรอกแต่คนเต็มบอลเลย
ผมจะวางอีพี
กบขาวกบขาว
ไปเลย
กบขาวบ้านเราปิดหน่อย
ตีวัดอย่าตีวัดอย่าตีวัดกลับมา
กบขาวบ้านเราเบรกหน่อยเบรกหน่อยกบขาวบ้านเรา เล่นโซนบ้านโอเคเล่นโซนบ้าน
เห็นไหมเนี่ยรถขับชิวเลยเนี่ยข้างวงเนี่ย
มันมีชูบอลอยู่นะเพื่อน
มันยิงชิวเลยข้างวงอ่ะ
หน่อยเร็วหน่อยเล่นโซนบ้านเล่นโซนบ้านโอเคเล่นโซนบ้านโอเคเล่นโซนบ้าน
เฮ้ยเล่นหน่อย
กบ กบขวามือกบขวามือ
ไม่สูงหลังบ้าน
พี่หลงชนเอาพี่หลงไอ้แก
ชนไปเลยชนไปเลย ชนให้มึงกดไว้ แป๊บนึงรถกูจะพัง
เชียร์หลังบ้านหน่อย
มึงกดไว้ก่อน
ไอ้ตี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 อยู่นี่ไอ้ตีอยู่หลังบ้านไอ้ตีอยู่หลังบ้าน
เอ้ยมาเอาเพื่อนมาหม่ำไกลนะ
ได้กูยิงได้
มาเอาเพื่อนมาหม่ำไกลนะ
ปืนมันฟรีขวานะต้องวางไอ้นี่
มาหน่อยดิมาหน่อยดิรถใครประมูลน่ะไอ้รถสีขาวอะมาชุบตรงนี้ดิไอ้ไฮ
บ้านกูโดนซ้ำหลังบ้านเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยกูโดนซ้ำหลังบ้าน
ปืนหลังบ้านปืนหลังบ้านกำมาหน่อยเพื่อน
ช่วยอยู่เทล
เอ้ยเล็งครบหลังบ้านหน่อยเพื่อน
มาหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านเราหลังบ้านเราขอปืนเพิ่มขอปืนเพิ่ม
หลังบ้านเรา
ไม่ต้องเอาปืนเพิ่มนะเว้ย
ล้ม
กำลังไป
มันเอาเพื่อนรอบนอก
ปืนมาหลังบ้านยิงฟรีจัด
ตกตกตกไอ้พี่สจตรงนี้ตัวนึงพี่สจ
บ้านหน่อยเชียร์หลังบ้านหน่อย
พี่ชนรถมันออกชนรถมันออก
ลงไฮไลท์พี่ลงไฮไลท์พี่
ไอ้เหี้ยทำไมเราทิ้ง
มึงกลับไปตรงนั้นก่อนมึงกลับไปตรงนั้นก่อนตรงนี้ไหว
ผมมาศพ
ล่วงแท็กมาล่วง
มึงกลับไปในไฟ
ปืนหลังบ้านเราก่อน
ผมตกผมตก
กูเล่นไก่หายกูเล่นไก่หาย
ผมตกพี่หลงผมตก
ชุบชุบชุบ
พี่หลง
ชนรถให้หน่อยชนรถให้หน่อย
มันปิดชุบผม
ชนรถฟูเรียให้หน่อย
ปืนหลังบ้านเราหน่อยเว้ยเพื่อน
หลังบ้านไม่พอนะเว้ยเพื่อนปืนมันเยอะกว่า
เลยพี่ลงไปเลยพี่ลงไปเลยพี่
เหี้ยไม่งั้นมันรีเรื่อยๆ
แป๊บนึงเอานึงเอานึง
นะกูทิ้งนะ ทิ้งนะ
ปืนมันเยอะกว่าเพื่อนหลังบ้านอ่ะหลังบ้านปืนมันเยอะกว่า
ผมถอดเพื่อนผมถอดเพื่อน
สว่างเรื่อยๆบ้านเราสว่างเรื่อย
หลังบ้านเราดีได้ปะ
มึงขึ้นรถก่อนดิตรงนั้นน่ะมึงขึ้นรถก่อนมึงขึ้นรถก่อนมึงขึ้นรถก่อนก่อน
เร็วเร็วเร็ว
ผมโดนกดนะผมยังขึ้นไม่ได้
เยอะด้วยทางซ้าย
มันไหลกรุ๊ปเว้ยไอ้เฮียตอนเนี้ย
หาเพื่อนรอบๆก่อนว่ามึงหาเพื่อนรอบๆ
บ้าน เพื่อนเราออกซ้ายมองจากบ้านเราเอาออกซ้ายเยอะ
ลงรถไม่ได้เป็นเฮียอะไรวะเนี่ย
ปืนมันฟรีมากเลยรอบวง EP บ้านเราอ่ะ
ไหวอยู่นะเพื่อนไหวอยู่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 
ลีครับลีกูโดนซ้ำอยู่ซ้ายมือนะช่วยหน่อย
อยู่บ้านเรานะ
กดอยู่บ้าน
กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำอยู่ซ้ายมือนะ
ไล่
ปืนไม่อยากกระจายกันเล่นนี่ปืนอ่ะ
โอ้ยมันเอาศพกลับมาตรงกลางแล้วว่ะ
กูรีรอบนอกได้กูรีรอบนอกได้ใจเย็น
โอ้ยเฮีย แดงเกินวะ ไฟเกินนะออกเลยไฟเกินแล้ว ไฟเกินไฟเกินไฟโดนเกิน
หาเพื่อนหาเพื่อนชุบรอบนอกดิมึงชุบเพื่อนรอบนอกแล้วก็ออกเลย งั้นอ่ะ
ไม่ได้พี่ไฮ
โดนอะไรกันวะในไฟอะรถ ตอนแรกเล่นอย่างง่ายเลย
เว้ยเฮียปืนมันเยอะสัตว์เลยหลังบ้านเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ปืนเราน้อยน้อยมากเลยล่ะ
เห็นกูเห็นแค่สามสองสามคันเนี่ย ไม่ไหววะ
ไอ้กรวยโอ้ ไอ้เหี้ยรอบนี้โดนลิงตบไอ้เหี้ย
เพื่อน ต้องทิ้งเพื่อนแบบกู
มันมีคนตัวบั๊กปะวะ
มีไอ้อลันหลุดพอดีด้วยเมื่อกี้ รถประมูลบอสหลุดนะไอ้เหี้ยอลันหลุดมันแคสอลันอ่ะ
เฮ้ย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 
ยิงนะชุบหมดเลยหลังบ้านเราแม่งตัวบั๊ก
แปลกๆนะเฮียรถ
ตัวบั๊ก
โอ้ยเฮีย